เซปักตะกร้อชิงแชมป์โลกชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 32ครับเซตที่ 3 เริ่มต้นขึ้นครับ คะแนนแรกเป็นของไทยฮะ จังหวะขึ้นทำของอนุวัฒน์มาเลเซียได้เสิร์ฟนะครับในเซตสุดท้ายเซตตัดสิน ไม่มีเซต4แล้วนะ ราชันยกมาให้ลูกนี้มาก็เปลี่ยนจังหวะหนีบล็อกแต่ว่าก็ยังเปิดได้นะครับอับดุลคาเดอร์ ล้นมานิดนึงครับแต้มนี้ โอกาสครั้งที่3ของไทยเรามา ต้องใช้ศีรษะโหม่งฮะ ใช้ศีรษะโหม่งลูกโดนตัวของอักบาลลงไปราชันเปิดสวยมาก ยกมาให้อนุวัฒน์ขึ้นเตะโอ้โหก็ยังเปิดได้ดีฮะแล้วอักบา แล้วฉวยโอกาสตรงนี้ตัวสอดใต้ลูกเตะได้แม่นมากๆครับทิศทาง โอ้โหเฮเลยครับผู้เล่นของมาเลเซีย เหมือนจะเป็นแต้มของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องชมครับอัสมีอับดุล คาเดอร์ เขาเปิดลูกเตะของ เปิดลูกฟาดของอนุวัฒน์ชัยชนะได้นะ ก็ถือเป็นแต้มใหญ่เลยครับเขา สามารถที่จะได้แต้มในเกมเสิร์ฟของตัวเองแต่ว่า รับลูกเสิร์ฟของกฤษณพงษ์นันทโคตรเสิร์ฟแล้วได้แต้มเนี่ย ถือว่า เป็นไปตามผลโอ้โหแล้วเนี่ยครับอับดุลคาเดอร์กับนัตอาลีฮะ เกี่ยงกันเล่นครับ4-1ถ้าได้หมดเนี่ยโอ้โหถือว่าแต้มใหญ่มากครับ อักบาครับแก้ไขไปก่อนราชันยกมาให้กับอนุวัฒน์โอ้โหเสียดายฮะ เสียดายสุดๆครับ โอกาสที่เราจะได้3แต้มรวดในเกมเสิร์ฟของตัวเองมีเยอะนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้อนุวัฒน์ชัยชนะกะจังหวะเอาตัวสอดใต้ลูก ผิดไปหน่อยฮะ2-4กฤษณพงศ์เปิดนิ่มๆฮะ แล้วราชันยกมาให้เนียน แต่ว่าติดบล็อกครับ อักบาครับเรายังได้อยู่เสกสรรมาให้ราชันโอ้โห เอื้อมติด เอื้อมเตะลูกนี้หลุดออกไปพอสมควรครับ อนุวัฒน์เอง เล่นนานฮะอาจจะตื้อๆไปหน่อย
Okay, first ready. 3, 4.
เอาพรชัยเขาแก้วนะลงมาเป็นตัวเตะดูครับครั้งแรกไหวไหมนี่ครับ บล็อกของมาเลเซียก็คือฮาเมียอักบา มาจากทางด้านขวานะครับ แล้วพรชัยเตะซ้ายนะสำหรับ มาเลเซีย เปิดไปกฤษณพงศ์เปิดลูกเสิร์ฟนิ่มๆราชันยกมาให้เนียนๆเนี่ยครับ มา เตะโดนปลายเท้าฮะ ขึ้นผิดจังหวะหน่อยครับดูครับพรชัย โอ้โหนานๆจะเห็นนะ คือจะบอกว่านานๆคงไม่ได้ฮะเพิ่งเห็นเนี่ยฮะ ที่พรชัยเขาแก้วเอาตัวสอดใต้ลูกแล้วเตะโดนปลายเท้าฮะ
4, 5.
เอาครับอักบาขึ้นลูกนี้ติดบล็อก
Malaysia.
แต่ กลายเป็นแต้มของมาเลเซียนะกฤษณพงศ์ เสิร์ฟมาพลิกตาข่ายนิดนึงมาคาเดอร์เองเขาก็ยังเปิดได้ครับแล้วอักบาเองขึ้นดีด ด้วยหลังเท้าลูกนี้ครับผ่านบล็อกของพรชัยไปครับไม่เหมือนเซตแรกกฤษณพงศ์เสิร์ฟแมตอาลีเปิดไม่ถึงก็ดีมากอับดุลคาเดอร์ยกมาให้ห่างเลยครับโอ้โหแต่ก็ยังขึ้นดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ลงไปเป็นแต้มได้ครับ โอ้ จังหวะขึ้นเล่นหน้าตาข่ายของฮาเมียอักบาไปมากกว่านั้นนะฮะแต่ว่าเราพลาดกันเองครับเสกสรรเปิดสวย ยกมากับพรชัยลูกนี้ ขึ้นได้หนักมาก ขึ้นได้หนักซ้ายสุดนะ ภัทรพงษ์ยุพดีคนล่าง อยู่ให้กำลังใจด้วยราชัน ยกมาให้แบบนี้แม่เรียบร้อยเลยครับ เท่ากันเย่ครับ ถ้าหยุดเขาได้หมดเนี่ยเราก็จะ เรียกว่ากลับมาอยู่ในเกมของตัวเองได้ครับแย่แล้วครับคราวนี้ไม่รีบร้อนแล้วครับพรชัย เดี๋ยวดูฮะว่าจะยากเกินไปหรือเปล่า แบตอาลีเปิดไม่ถึงก็ดี ครับดุลคาเดอร์ยกมาให้เขาใช้ศีรษะนะครับอักบาลูกเหมือนจะล้นนะ
Malaysia.
แก้ไขดีเปลี่ยนมาเป็นเสกสรรเสิร์ฟ เมื่อวานนี้มาเลเซียก็ต้องเล่น3เซตนะฮะอับดุลคาเดอร์ยกมาให้กับอักบาลูกนี้ก็ยังขึ้นดีดด้วยหลังเท้าผ่านบล็อกของมาชัยไปได้ฮะ โอ้โหดูแกใส่ใจจริงๆครับ อัสมีอับดุลคาเดอร์ ไอมานอัสวาวี เสกสรรเสิร์ฟแย่ครับเปิดได้แล้วครับอับดุลคาเดอร์แล้วดูน้ำหนักลูกยกมาให้ ฮาเมียอักบาเอง เล่นง่ายเลยด้วยหลังคานี้ติดบล็อกของพรชัยออก ก็แกก็เป็นตัวกระตุ้นเพื่อร่วมทีมได้ดีแหละฮะอับดุลคาเดอร์เนี่ยครับโอ้โห อันตรายนะต้องหยุดให้ได้นะฮะ เสกสรรเปิดพอได้อยู่ ยกมากับพรชัยตรงนี้เตะติดตัวของฮาเมียอักบาออกครับ 10 แต้มเท่ากัน แมตอาลีเสิร์ฟกฤษณพงศ์ เปิดพอได้ยกห่างนิดนึงโอ้โหแต่พรชัยเข้าแก้วเก่งนะแต้มนี้ โอ้โหถอยไปตัวสอดแต่ลูกเตะเนี่ยตรงวงกลมไม่ยอมกันง่ายๆอยู่แล้วครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน เสกสรรเสิร์ฟ เนี่ยครับ อับดุลคาเดอร์ก็ยังรับได้ดีครับติดบล็อกของเราพรชัยเล่นจังหวะแรกนะครับโอ้โหแต้มนี้ เก่งจริงๆเนี่ยครับสะใจกันทั้งเทอร์มินอล 21 เลยครับ โอ้โหดูครับขึ้นไปบล็อกนะครับ แล้วตัวหล่นลงมาเนี่ยเห็นลูกลอยอยู่แล้วจังหวะเป็นจังหวะที่ตัวเองอยู่ใต้ลูกพอดีฮะ ขึ้นเล่นจังหวะแรกเลยครับโอ้โห นี่ครับ เก่งจริงๆฮะแต้มนี้ของพรชัยเขาแก้ว
Ready.
12-10 เอาราชันมาเสิร์ฟบ้างเสิร์ฟปันยอด อับดุลคาเดอร์เปิดดีแล้วยกมาดีด้วยสิครับ
Malaysia.
ฮาเมียอักบา ขึ้นไปดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้สบายๆกินเขาไม่ได้ฮะ เอกสันเสิร์ฟไปที่อับดุลคาเดอร์อีกครั้งหนึ่งเปิดได้และยกมาลูกนี้ติดบล็อกของเราแต่ออก จากที่ในเซตแรกเหมือนก็จะเป็นจุดบอดนะครับอับดุลคาเดอร์ รับลูกเสิร์ฟไม่ค่อยจะดีใช้ได้เลยทีเดียวนะ 12-12 กฤษณพงศ์เปิดถวายอยู่ราชันยกมาให้กับพรชัย ลูกนี้หยอดฮะ ลูกโดนตัวของฮาเมียอักบาจริงฮะ ทีมไทยได้เปรียบฮะ เสกสรรเปิดพอได้หยดให้พรชัยโอ้ลูกนี้ยกไม่สูงนะครับ ยกต่ำแต่ว่าพรชัยเอง ปฏิกิริยาดีมากครับแล้ววางลูกไล่เส้นลงไปนะฮะ ผ่านหน้าของอับดุลคาเดอร์ใช้งานนะครับดูครับเนี่ยครับยกลูกไม่สูงเลยนะต่ำมากฮะ แต่พรชัยยังขยับมาตัวสอดใต้ลูกเตะลูกนี้เป็นคะแนนได้สะใจเลยครับ
Ready.
คุณสรพงศ์บอกให้พอนะเอาแค่นี้
50, 20.
เนี่ยครับขอสัก2แต้มฮะไม่ได้หมดก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับได้มาแต้มนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับ เอาละครับทีมไทยหนีเป็น4แต้มเริ่มสะใจกันแล้วครับกองเชียร์มาศึกษาทั้งเรื่องของ เทคนิคการเล่นและก็ในเรื่องของแท็กติกต่างๆด้วยกฤษณพงษ์เสิร์ฟดี นี่ครับเปิดไม่ได้ฮะ แมปาลีเนี่ยแหละครับ เสิร์ฟดีเหมือนกัน อับดุลคาเดอร์พยกมาติดหลังของพรชัยมาแรงไปนิดนึงฮะ ออกไหม ผู้ตัดสินจากเกาหลีชอยยอนแจขานมาแล้วเป็นแต้มมาเลเซีย หลังจากที่มาเลเซียเขาเสิร์ฟแล้วไม่ได้คะแนนมาเลยในการเสิร์ฟชุดที่แล้วของเขาแล้วเรามากลับมาเสิร์ฟแล้วได้มา2แต้มนี้ก็ถือว่า
30, 70.
ทำให้สถานการณ์เรานั้นได้เปรียบครับ ชุดนี้ เราก็ต้องพยายามมีแต้มไปได้ราชันขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห
Malaysia.
น่าเตะยัดใส่บล็อกเขาเองฮะ เตะยัดใส่บล็อกเขาเองเลยครับแต่ไม่เป็นไรฮะ อีก2คะแนนที่มาเลเซียเสิร์ฟ เราควรจะต้องได้ฮะ เพื่อที่จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ
Ready.
อารมณ์ดีฮะเวลาที่ทีมได้แต้มอับดุลคาเดอร์
70.
น่ารักเหลือเกิน เสิร์ฟหยอดมาเสกสรรเปิดแล้วยกคราวนี้ให้พรชัยเจอบล็อก3คนแต่อ่านออกอยู่แล้วครับพรชัยรู้ฮะ รู้ว่าเขาบล็อก3คนแน่เขายืนเรียงแถวแบบนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเสิร์ฟแล้วไม่ได้ขยับหนีไปเลยพรชัย ดูครับหยอดข้าม
Okay, ready?
อับดุลคาเดอร์ตัวแกตกลงมาก่อนนะ
40, 80.
<laughs> นี่ บอกเหมือนกับบอกพรชัยทำไมไม่เตะให้ติดหลัง <laughs> พรชัยอ้าวหนีบล็อกของฮาเมียอักบาได้อีกครับเนี่ยครับเราเสียแต้มแรกไปจากเกมเสิร์ฟของมาเลเซียไม่เป็นไรฮะ
Service over.
ขอให้ หยุด แต้มของมาเลเซียในการเสิร์ฟ2คะแนนหลังให้ได้แล้วกัน สถานการณ์เป็นต่อแล้วครับทีมไทย ใช้แร็กเก็ตเทนนิส กระแทกกับพื้นเพื่อแสดงความสะใจธนวัฒน์จุนชนาเจ็บมือเลยฮะ
Ready? 90, 40.
ครับทีมไทย จะเสิร์ฟโดยกฤษณพงษ์นนทโคตรเสิร์ฟไปอับดุลคาเดอร์เปิดได้แล้วยกมาเนียนๆเลยติดเท้าของชัยนิดนึงมากแต่เด้งไปไกลหน่อยครับ
Pasha, 5, Malaysia.
แล้วดูครับมากเวลาได้แต้มนี่ โอ้โหดีใจเต็มที่อ่ะอับดุลคาเดอร์ เราต้องการอีก2คะแนนนะ เสิร์ฟไม่ได้ไม่เป็นไร ขอให้ไปหยุดเกมเสิร์ฟของมาเลเซียในชุดหน้าที่มาเลเซียเขาจะมีโอกาสได้เสิร์ฟแล้วกัน
Ready?
แต่ถ้าได้มาสักคะแนนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งนะ
90, 50.
ให้กองเชียร์ได้อุ่นใจ ได้เยอะเลยครับ ครับเสิร์ฟยอดมาเปิดไม่ถึงก็ดีอับดุลคาเดอร์มายกมาให้ห่างนิดนึงโอ้โหยังดีดด้วยหลังเท้าพลิกตะข่ายมาได้ฮะ ฮาเมียอักบาคะแนนนี้เก่งฮะดูครับมาเนี่ยฮะอับดุลคาเดอร์เอง โอ้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาครับ แต่อย่างว่า เสิร์ฟตะกร้อ4คนมันเสิร์ฟจาก นอกเส้นนะฮะแต่ถ้าเป็นตะกร้อ
Defense, finally.
3คนเสิร์ฟในวงกลมเสิร์ฟ
That's right.
พลังมันต่างกันกฤษณพงศ์
Ready?
จะเสิร์ฟ
90, 60.
16-19 เป็นทีมไทยเสิร์ฟ16-16อักบา ขึ้นดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ หนีบล็อกของพรชัยได้ 17-19เอาละครับคราวนี้มาอยู่ที่เกมเสิร์ฟ ชุดสำคัญของมาเลเซียแล้วครับ
Malaysia.
การเปิดลูกเสิร์ฟของไทย ในการเสิร์ฟชุดนี้ของมาเลเซียสำคัญอย่างยิ่ง
Malaysia ready.
โมฮัมเหม็ดนออัสมี
70, 90.
เสิร์ฟ กฤษณพงศ์เปิดพอไหวอยู่ราชันยกให้พรชัยขึ้นแต่ตรงนี้โดดติดตัวของทางอักบาแล้วเด้งไปไกลฮะไล่กลับมาไม่ทันครับโมฮัมเหม็ดนออัสมีเป็น match point ของไทยครับ เนี่ยครับอยู่ที่ลูกเปิดเลยครับเปิดเสิร์ฟเขาได้เนี่ยเรามีโอกาสเป็นแต้มแล้วมีโอกาสชนะครับ คือเสิร์ฟจากนอกเส้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปิดลูกเสิร์ฟได้อยู่แล้วแต่จะเปิดได้เนียนขนาดไหนเท่านั้นเองดูครับ
30.
อับดุลคาเดอร์เองก็พยายามกระตุ้นแล้วเสิร์ฟเสียไปเองเลยครับ โมฮัมเหม็ดนออัสมีโอ้โห <laughs> ยิ้มแย่ๆเลย ก็เป็นทีมไทยนะเอาชนะมาเลเซียไปได้ในที่สุดครับในเซตที่3 21-17 ก็ชนะไป 2-1 เซตนะครับ
First player in.
21-10 18-21 แล้วก็ 21-17 เนี่ยครับตะกร้อ4คนนะ ไม่ง่ายฮะพรชัยเองก็แม่
Okay, thank you.
บอก ภาษากายบอกให้เห็นเลยครับว่าเป็นเกมที่
Set 21-10, Thailand win, second set 21-18.
ไม่ง่าย ในการที่จะชนะคู่ต่อสู้นะครับ ทีมไทยครับชนะไป 2-1 เซตผ่านเข้ารอบ
Malaysia win,
ชิงชนะเลิศได้สำเร็จช่วงบ่ายครับประมาณ
final set 21-17.
16 นาฬิกา
Thailand win, set score 2-1.
เดี๋ยวกลับมาดูแล้วกัน
Thailand win, second free.
ว่าจะ เจอกับใครนะครับชนะไป 21-10 18-21 แล้วก็ 21-17 นะครับ ไม่ง่ายจริงๆครับสำหรับตะกร้อ4คนนะครับทั้งทีมชายทีมหญิงนะแต่ทีมหญิงอาจจะดู ไม่น่าจะเหนื่อยเท่ากับทีมชายฮะ ก็ต้องชมมาเลเซียเขาด้วยนะที่สามารถที่จะปรับกลยุทธ์ ในการเล่นจากที่ เสียท่ากับทีมไทยไปขาดลอยนะในเซตแรกแต่ว่า2เซตหลังมานั้นเล่นได้สูสีมากนี่เป็น ไฮไลท์ของการแข่งขันครับอักบาเองเปลี่ยนลงมาแล้วทำได้ดีนี่ราชันครับเอื้อมมาเตะด้วยหลังเท้าลูกนี้แล้วลูกมัน หลุดออกหลังไปเยอะ ในขณะที่พรชัยเองอาจจะมีพลาดแต่ก็คือครั้งเดียวนั่นแหละครับหลังจากนั้นมานี่ก็เตะผ่านตลอดฮะ สายผ่านตลอดจริงๆและที่ต้องชื่นชมก็คือโมฮัมเหม็ดไคโรซามานฮาเมียอักบาตัวเตะของทางมาเลเซียเขานะครับ ที่วันนี้ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก นานๆจะเตะติดเราสักทีแต่นี่คือช็อตเด็ดเลยครับสำหรับพรชัยเขาแก้วฮะขึ้นไปบล็อกจังหวะดีดด้วยหลังเท้าของฮาเมียอักบา แล้วลูก ลอยอยู่ที่ตัวเองนั้นอยู่ใต้ลูกพอดีฮะ ขึ้นทำจังหวะแรกจิตรพงษ์เองก็เสิร์ฟได้ดีฮะ และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งจังหวะขึ้นดีดด้วยหลังเท้าของฮาเมียอักบา แต่สุดท้ายแล้วโมฮัมเหม็ดนออัสมีก็มาเสิร์ฟเสียไปเองครับ ทำให้ทีมไทยชนะไปได้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชม